ก็ได้10กว่าคน ได้10กว่าคน งั้นจัดดีกว่าแล้วแต่ว่าจัดเฉยๆไม่ได้มันต้องมีกินมีเสื้อยืดนะก็เลยทำเสื้อยืดออกแบบเอง นะแล้วแบบ สั่งมาว่าต้องทำให้พิเศษ นะใช้ผ้าฝ้ายอย่างดี นะใส่ต้องสบาย ก็ จะทำให้สองคนละสองตัว เพราะว่าตัวหนึ่งเก็บไว้ ให้มันใหม่ไว้เผื่อใส่ในวาระสำคัญ อีกตัวหนึ่ง นะอีกตัวหนึ่งก็ใส่ทุกวันได้นะ มีวิรัต ให้3ตัว เพราะว่ามันถ่ายรูป กลัวมันสกมกไม่ซักเสื้อ ให้มันอีกตัวหนึ่ง ก็ดีใจที่มาเจอเพื่อนที่เชียงใหม่ ก็ มันก็เป็น Amazing สำหรับ สังคมทั่วๆไปของคนไทย ที่กรุงเทพเนี่ย แทบไม่ติดกันเลย ที่จบอัสสัมชัญเนี่ย ไม่ติดเลย แล้วก็พอเรามามี ชมรมมีสังคมแบบ คนบ้าน มันเรียกเราคนบ้านนอกอ่ะบ้านนอกกับบ้านนอกวะแต่กูมีตังค์มากกว่ามึง เนี่ยเรารวมตัวกันมาเนี่ยนี่จะจัดอีกแล้ว63 ปีอ่ะคิดดูดิ นะตั้งแต่7 ขวบอ่ะมาเจอกันที่นี่ ก็ กลับไปเนี่ยทำวิดีโอไปอวดมัน <laughs> ว่าสังคมที่นี่เป็นสังคมใกล้ชิด เป็นสังคมที่มีคุณค่า เป็นสังคมของเพื่อน ไม่คิดถึงเรื่องฐานะ ไม่คิดถึงเรื่องผลประโยชน์ นะ เรามีความสุขด้วยกัน อาจจะไม่กี่ครั้งก่อนที่เราจะนะสิ้นอายุขัยของมัน ก็ ขอ ต้อนรับในวันนี้แล้วก็ เดี๋ยวเรามีร้องเพลงใช่ไหม ร้องเพลงและถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกันขอบคุณครับ
ในโอกาสที่เพื่อนนะครับมาวันนี้ ท่านประธานรุ่น 13นะครับดร.สุรพงศ์ ก็ ขอมอบช่อดอกไม้ให้กับท่านที่ปรึกษารุ่น 13นะครับ เชิญครับเชิญ
เอานี่ก็ได้เรานี่ก็ได้เราจะได้ฉากหลังด้วยอ่ะ ได้ฉากหลังด้วย
สีแดงด้วยนะ เดี๋ยวจะไปใส่บ้านที่บ้านนั่นเอง
รับเพื่อน รับ และศึกษา
เห็นป้ายข้างหลังด้วยนะ
ยินดีต้อนรับเพื่อนรัก
เอาเองมา
เดี๋ยว
น้องเขา เขา
เฮ้ยไอ้
แฟนคลับเรา
ให้เชิญครับ
ใส่อยู่อะ
พี่นะ
พอดีแล้วพอดี
นั่นเด็ดตกคอบอกตก
บ่โทษบ่โทษ
ครับหนึ่งสองมองกล้องนะครับสองสามหนึ่งกล้องผมนี่ครับ ขอบคุณครับผม
เอาภาพไปวางไว้
จากหอเพลงเชิญนะครับ ท่านพัฒนาดีไหมครับ โอเค